ค่ะสวัสดีค่ะแม่ไผ่จะพาท่านผู้ชม เพื่อนๆในช่องชาวเกษตรกันมาดู การปลูก เขาเรียกว่าปลูกไม้ล้อมจริงๆแล้วถ้าเราซื้อเข้ามาแล้วเราปลูกเองเนี่ย มันก็ถูกนะคะเพราะว่า <laughs> ถ้าเราให้เขามาปลูกเขาก็ต้องคิดค่าปลูกอะไรให้เราอีกนะคะแต่แม่ไผ่จะปลูกเองทั้งนั้นนะที่จริงปลูกไม่ไม่ยากเลยค่ะแต่เมื่อวานนี้เผอิญว่า ฝนมันตกก็เลยไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะคะแต่วันนี้ไม่มีฝนนะคะแดดเปรี้ยงเลยค่ะตอนนี้นะคะก็เนี่ยค่ะแม่ไผ่จะไม่ได้เอาต้นไม้ อ่าออกจากอ่าถุงเขาเรียกว่า ถุงหุ้มอะค่ะที่หุ้มรากเขาไว้เขาจะใช้อ่าสแลนสีดำหุ้มเห็นไหมคะท่านผู้ชมจะเห็นนะเดี๋ยวแม่ไผ่ถ่ายให้ดูเนี่ยค่ะ แม่ไผ่ไม่ได้เอาออกนะคะแล้วก็ไม่ได้ขุดลึกด้วยนะคะ อ่ารูปทรงของต้นสเม็ดแดงหรือเขาเรียกผักเม็กบ้านเราเนี่ยแหละค่ะอันเดียวกันนะคะแต่ภาษาไทยเรียกสเม็ดแดง นะคะต้นสเม็ดเนี่ยนะคะก็คือรากเขาเนี่ยจะแผ่ขยายออกด้านข้างนะคะถ้าท่านผู้ชมไปเห็นไม้ล้อมท่านผู้ชมจะเห็นตุ้มเขาจะเป็นรูปทรงเหมือนกระทะค่ะกลมๆเหมือนกระทะค่ะนะคะเป็นแอ่งอะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นการขุดหลุมเนี่ยเราก็ขุดแค่พอให้เขาอ่าฝังลงไปได้แค่นั้นเองเนี่ยยังยังโผล่ขึ้นมาเลยเห็นไหมคะเพราะว่าแม่ไผ่ปลูกต้น คลิปเมื่อกี้ที่ถ่ายดูต้น จิกน้ำแม่ไผ่เขาไม่ได้ฝังลึกแต่อาจจะลึกกว่าสเม็ดนะคะ เพราะว่าสเม็ดเนี่ยรากเขาออกข้างแต่จิกน้ำเนี่ยรากเขาจะ ลงลึกกว่าต้นสเม็ดนะคะเพราะฉะนั้น สเม็ดแดงเนี่ยมันจะแผ่รากออกด้านข้างนะคะเราก็เอาทั้งถุงเนี่ยแหละค่ะทั้ง เขาเรียกว่าไม่ให้เบ้าเขาแตกมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะแม่ไผ่ก็ทรงไว้อย่างนี้แต่ถ้าเมื่อไหร่เขาตั้งตัวแล้วเราจะมาตัดเชือกออกก็ได้นะคะ ส่วนด้านข้างของไอ้ถุงดำตะแกรงดำเนี่ยค่ะสแลนดำเนี่ยเราใช้มีดกรีดนะคะกรีดเพื่อรากของต้นสเม็ดแดงเนี่ยสามารถที่จะแผ่ออกด้านข้างอ่ะรากเขาจะชอนชัยออกได้ง่ายขึ้นแต่ที่จริงถ้าเราไม่ ไม่ตัดออกได้ไหมออกได้เหมือนกันอ่าแต่ว่า มันจะแบบลำบากหน่อยไงเพราะฉะนั้นเราก็น่าจะ เป็นตัวช่วยนะคะให้ให้ให้ต้นสเม็ดแดงเนี่ย แผ่รากได้ได้ง่ายขึ้นนะคะได้ง่ายขึ้นแค่นั้นเองค่ะเนี่ยแล้วก็เกลี่ยดินถมเนี่ยค่ะ อ่าต้นนี้นะคะมันต้นไม่ใหญ่แม่ไผ่ก็เลยไม่ไม่ได้หาอะไรมาค้ำนะคะคิดว่า มันไม่ล้มแต่ทีเนี้ยแม่ไผ่จะทำการดึงค่ะ อ่าดึง เพื่อที่จะให้เขาเนี่ย อ่าแผ่กิ่งก้านออกไปโซนน้ำตกนะคะเดี๋ยวแม่ไผ่ จะไปหาเชือกมาดึงให้ท่านผู้ชมดูนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะค้ำหรือไม่ค้ำก็ได้แต่แม่ไผ่ยังไม่ดึงเมื่อวานฝนตกเดี๋ยวหา หาเชือกกับไม้มาดึงก่อนนะคะ